เนี่ยเราเราสองคนยังไม่ทำอะไรนะเนี่ย
เอื้อ ไม่ได้กินอุ้ย ชิบละ ชิบแล้ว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  ไม่โดนหรอก โอ้ยเจ็บ ไม่มีได้กินหรอกพี่ปอนไม่อะมันเฉียงอ่ะ
อ่าเย่
มันเฉียงอ่ะตัวมันเฉียงอ่ะโอ้โหคนกำลังน่ารักเลยปะโถเอ้ย อย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลัง เอ่อเมาอยู่นะเมาอากาศ
<laughs>
มามามาโอ้ เป็นคนน่ารักกันเนี่ยเลยไม่อยากจะเอาจริงเดี๋ยวมันจะเสียความน่ารักพี่ปอนไปก่อนเลยพี่ปอนไปก่อนเลยเร็วๆเดี๋ยวเขามา
อ่ะเชิญ
ไปเลย อุ้ยชิบหายละ จะยำแล้วมึง
เอ่อ
อุ้ยโดนคอมโบ อ้าวชิง
โดนริวฟัน ริวจิตสัมผัส
โอ้ยหลบแล้วไม่ยุ่งแล้ว อย่าสิ หนีแล้ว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  ไม่ไปจัดการพี่ริวก่อนเหรอพี่ปอน
ไอ้ริวตาย
ตาย นี่นี่พี่ปอนดู ไกลละไป ไม่โดนเว้ย
อ้าวไม่โดนเหรอวะ
เอ้า เชี่ยอะไรวะ
ลิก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 
นั่นแหละไป โอ้ยไว้เดี๋ยวชี้ พี่ พี่โอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าพี่ปอนอย่า เอายังไม่ตายเหรอโอ้โห
I am winner
วิน โอ้ยยังไม่ตายอีกพี่บอลอึดเกินไปแล้ว
<laughs>
โดนเกียร์บล็อกเข้าไปไม่ตายมันไม่ใช่สีทองอะ อ่ามาโอ้ความน่ารักจะหมดลงแค่นี้เอาจริงแล้ว มาหมดความน่ารักแล้ว ไปก่อนเลยครับ
เอาให้ผมไปก่อนเลยครับท่าน
ไปเลยครับ
โอ้โดน
ถอยครับอย่าเพิ่งนะ จัดชุดใหญ่พี่ป้อนโยโอ้เกือบแล้ว
เฮ้ยลิวอ๋อริวล่วงแล้ว
เฮ้ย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  อุ้ย หายเลย ล่วงแล้ว นั่นนั่นชะล่าใจแทนที่จะลุกต่อเนอะ พี่ปอนรู้แม่งเลย
รูปอะไรล่ะ
อ่าก็ที่ไอ้นั่นไปเรื่อยๆไง อ้าวอ้าวอ้าวโดนแม่งลุกแทน
เอ้ยไม่ทัน
สลายหายไปในพริบตา
โอ้เย
เอ่ อ อามา โธ่นี่มันแค่เซิร์ฟเซิร์ฟแป๊บหนึ่ง นี่ครองความน่ารักไม่ได้นะ ก็ยังที่สองอยู่ดี
ที่หนึ่งเออไม่หลุด ไม่เปลี่ยนชื่อดีกว่าชื่อแม่งไม่เหมาะเลย
นี่แหละเขาได้รู้ว่ามาอิลิทคือที่หนึ่งโด ชื่อนี้โหด
ชื่อไม่แมทกับ ระดับ
ระดับ เฮ้ยมันเล่นอะไรอ่ะ ลองเบสโอ้จัดให้ครับผมพี่ริวเล่นลายสวอตมีคนนึงเล่นลองเบส อีกแล้วเราก็ต้องเล่นเคนโจสี่ดาบสิครับ
เฮ้ยริวเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นฝนเทียม
ไม่เป็นไรเล่นในนี่ก็ได้นี่แหละ แล้วก็เล่นเคนโจสี่เบสสิครับเห็นไหมเขาก็ต้องมี
เฮ้ย ถ้านายเล่นดาบกันอ้าวเล่นดาบกันหมดเลยไม่มีดาบให้เล่นด้วยกู
พี่บอลเล่นทอนฟาวนี้แล้ว
เฮ้ยมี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 
มีอะไรอะ
มีสิ่งที่มันคล้ายๆดาบ
อะไรอะ โลตัสสเปีย มันเป็นหอก หอกหักนะพี่บอล
มันเป็นหอก <laughs>
ไม่ข่าวอ่ะ โอ้ยวันนี้เตรียมมุกมาเยอะ
ชอบ <laughs>
ตั้งใจอ่านมาหลายวันแล้วจริงๆ นี่นี่สังเกตนะว่าตัวผมจะน่ารัก ยู แอปแบลเป็นผู้หญิงได้โอ้
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
โห ขาดอะขาดอะ อุ้ยเหี้ยลองบอด มึงพี่ปออย่าเล่นสปาวได้แหละลวกก่อนผมเอา เอาอะไรอ่ะมีต่อด้วยอ่ะ
เออ เออ
โอ้ยไม่เป็นไรนะคนน่ารักมันก็เป็นอย่างนี้ฮะ มันไม่มีเออเออเออ หนูลองสวอต
ตะแก่เวียสาวน้อย
สาวน้อย
สาวน้อยชุดดำเวียตะแก่หัวล้าน มาดูกันใครจะชนะ
อ่าเดี๋ยวพี่ริวเขาได้ยินว่าไล่คาทีหลัง ปุ้ม
เกิดเป็นโกโก้ครันช์
โกโก้คัน
เออริวเอ้ย
<laughs> ผมชอบท่าไม้ตายลองสวอตแม่งเท่ โอ้ยน่ารักร้องไห้เลยเนี่ยโอ้ยน่ารักจนร้องไห้เลยเนี่ยโหย แม่ง
ทำไมคนอื่นเขาร้องไห้มีอะไรกันฮะ ยังมาทูตหน้าตาเหมือนเดิมทุกประการ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา
<laughs> เอาหน้าตาแปลก หน้าตาแบ๊วพี่ปอน
ไม่คิดจะ
เออ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหนัวนัว
มาดีเลย แปะ
เอ้าโดนอะไรเนี่ย
โดนผม ฟัน กด อี ไอ ไม่ติดลืม อี ไอ ไปได้ไงวะเราโอ้ยพี่ปอนชาร์จมาเต็มที่เลย แจ๊ะ โอ้ยพี่ปอนยายายาโอ้โหล่วงเลย
เอ้า
ตุ้มไปโดนกับเขาทำไม
เขา
ไกลละไป
เอ้าริวริวนายยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ยังไม่ตายอ่ะ
นายยัง
พี่บอยโชว์สเต็ปโชว์สเต็ปเทพสเต็ปเทพของอ้าว ทำอะไรของเขาเนี่ย
อะไรจะจู่ๆก็ล่วงเอง
โอ้ไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละเคนโจซีเบตพอเลิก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 กับอาชีพนักดาบแล้วไม่เล่นแล้ว โอ้ไม่ได้คอมโบสักแป๊ะเลยคนจะกดอีไอก็มากวนกันจัง พอพอพอ บวกแม่งนะ
อ๋อระวังตายหมูนะครับ
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าขอขัดหน่อยนะพี่ปอน
ไปแล้ว โอ้ริวจะล่วงอยู่แล้วอะเมื่อกี้
ชึบนี่ อ้าว
โดนจนได้
หลบ เดี๋ยวต่อให้อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อย่ายืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ มันไม่ดี พี่ปอนเล่นแหละอ้าวล่วงเองเลยกูลืม แจ๊ะ
บุ้ง
โอ้ยซีเกตขาดมันต้องเล่นงี้พี่ปอนเดี๋ยวผมเล่นให้ดูดู เนี่ยเกียนล่วงซะ
เฮ้ย อืมไม่น่าเลย
ล่วงลงไปทุ่งข้าวสาลีนะฮะ
สีดำ
<laughs> มีตอนหนึ่งผมเล่นกับเจเจมาโดดกันโดดตรง โอ้โหโอ้แม่งเอ้ยไม่เล่นแล้วนักดาบพอพอพอลบยี่สิบเก้าโอ้ยเสียประวัติเลย โอ้คนน่ารักแม่งเสียเปรียบจริงๆเลยโดนลุมโทรมเลยเนี่ยโห พอละตีดาบไปเถอะ
เอ๊ะ ทำไมคนโหดๆอย่างเราต้องมีชื่อไมอิลิทวะ
ไม่รู้ นี่โอ้เดี๋ยวค่อยดู ยังไม่เคยเจอเลยสิ นี่ดูนี่ หมี
ไหนมี
หมี
ไหนมี
เอาหมีมาแวว
เฮ้ย
หมี
เราก็มีเหมือนกัน
อืมโอ้ยปออย่าเล่นตามดิ
นี่แพนด้า
ไหนหมีหมีแพนด้าโอเคหม
อ่ะ
ี
ริวเล่นหมาแน่เลยนะ
นั่นแหละ เฮ้ยเตะเตะเกนเดอร์สเกลไปพี่ปอถ้าพี่ริวเล่นชุด costume เราเล่นกันสามคนพอนั่นแหละเตะมาทำไมเตะเกนเดอร์สเกลไปเลยเออไก่ดำ
เอ้ยอะไรกัน
ฉันจะบินบินไป ฉันจะบินไปไกล ฉันไม่มองอะไร
อ่า ชมรมคนรักสวนสัตว์
เย่ หมีมาแล้วเดี๋ยวคอยดูหมีจะตะปบให้หมดเลยหมากับหมีแพนด้าเลยคอยดู
เอ้าอย่าเล่นสปาวเลยครับ
เอารังผึ้งไปกินครับผม อืม
แพนด้าแทบไผ่แถวนี้แหละ
นี่ไปแล้วครึ่งหลอดครับ
กิ้ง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 
แจ๊ะ อุ้ยโอ้แพงอ่ะ ไม่เป็นไรผมเหลือรังผึ้งไว้ของฝากนะพี่ปอนนั่น แบน พี่ริวโดนแบนแล้วนะฮะไม่ต้องห่วงพี่ปอนลูกบอลลูกบอลลูกบอล เย้แพนด้าโหด พี่ปอนเดี๋ยวได้ล่วง อะไรอะไร
เอ้ยคิด
คิง เอื้อ
เออแพนด้าหลับ
โอ้ยเมื่อกี้หมีมันผิดพลาดอ่ะมันโดนมันโดนหมามันตะกุยตะกุยทรายใส่อ่ะปะโถ
หมีหมาและแพนด้า ของชมรมสวนสัตว์
แพนด้าหลุดจากกรงอ่ะพี่ปอน ช่วงช่วงเลยลินหุ้ยนั่นน่ะ
ไม่รู้ว่าแพนด้าขอบตาขาว
คือแพนด้าขอบตาขาว อันนี้
คิดได้ไงว่ายมทูตมาใส่แพนด้า
ทำไรครับพี่ปอน อุ้ยเจ็บอ่ะ
ไฟไผ่ฟาด
ไผ่ฟาดหน้า
ฟาดด้วยไผ่ ฟาดด้วยไผ่
เอื้อ
เอ้ยเราหมีเหมือนกันอะ
ชิง มีเหมือนกันเหรออ้าวพี่ปอนโดนกินแล้วครับ ผมให้รังผึ้งนะฮะ นั่นแหละนั่งยาง
ตดใจ
ตูม
พูด เอาพึ่งใครวะน่ะ
ผึ้งผมเนี่ยแหละ
ไม่เอา
ให้ ของมันฟรีครับโอ้ยเจ็บ พี่ริวเล่นอะไรนะฮะ
แบนแบน
โอ้ยแบนเลยโถ คลิปอีกแล้ว หมา น้อยอ่ะ ล่วงเลย พี่ปอนหยุดนะเดี๋ยวนี้โอ้ไม่ล่วงเลย ล่วงอย่างดี เอารังผึ้งไปกินนะ พี่ปอนผมให้
ไม่เอา
โอ้ยเจ็บนะเนี่ยไปลุยพี่ริวก่อนเถอะ อุ้ยเกือบโดนแล้วไง แจ๊ะ จึ๊บนี่ กอด
เออ นอนตาย
กระดูกหักไหมพี่ปอนครับ โดนหมีกอด
นอนแอ่งเลย ไม่สวนสัตว์
โอ้ยทำไมผมที่โหลเนี่ยโหหมี
มัน หมีแพนด้าและหมาใครจะ
หมาแพนดี้
นะ
หมีต้องชนะอยู่แล้วหมีต้องกินหมีโหดนะ นี่
เจอไผ่ฟาด
ไผ่เหรอ งั้นผมเอารังผึ้งให้นะพี่ปอน เอาไปอ่ะส่งคนครูไปอ่ะโอ้ยเจ็บโอ้ย
โอ้
เอื้อ ชิงนั่นแหละ โอ้ยเจ็บหมาแม่งโกงว่ะ
โอ้แพนด้าโดนไปครึ่งหลอด อืม
นั่น
ตดใจ ปูด
โอ้ยตดแรงมาก มันก็โดนมันก็โดนโอ้ยแบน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 
อ้าว ซะงั้นน่ะ
บอกแล้วหมีมันต้องชนะนะฮะยังไม่ทุ่มใครเลยจริงๆอยากทุ่มเลย หมีชนะแล้วเอ้า โอ้โหดูจากลาเฉยเลยหาพี่ริวเอาสองรางวัลไปกินอีก มันอะไรวะเนี่ยหมี โอ้ไม่เล่นแล้วหมี
แพนด้าที่โหลเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เลย โอ้ยชุดหมาเราก็มีเรามีทุกชุดยกเว้นชุดแกะ ชุดแกะมา ต้องเจอจระเข้ฟาดหางกันนิดหน่อยแล้ว คราวนี้แหละแบนกันเป็นว่าเล่นแน่
มีชุดเดียวหมดแล้ว <laughs>
มาบึ๊บนี่ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอจระเข้กินละสิ จระเข้เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่โกงนะฮะเดี๋ยวค่อยดูนะว่ามันโกงยังไง พี่บอลรู้ยังว่าจระเข้โกงยังไง
กินโบตันไหมจระเข้
โบตัน
เม็ดโบตัน
โบตันฮอนซอฟ มันคือฮอนซอฟพี่ปอน เดี๋ยวจระเข้จะกิน
เฮ้ยมันเม็ดเล็กกว่านะ
เล็กกว่ามันคือเอ่อฮอนรสมะนาว ไม่ใช่ฮะ
ฮอนชูเตอร์
ฮอนชูเตอร์มา อุ้ยเกือบแล้วพี่ปอนมานี่นะบัดนาวเลย มาบวกกันซะดีๆ
อ้าว
บอกแล้วบอกแล้วให้มาบวกกับเราเราไม่โหด
วิ่งเลย อือหือไม่โหดเดี๋ยวกินเราทำไงอ่ะ
คือไม่ไม่ตายหรอกพี่ปอน
นายพลเราเดี๋ย
เชื่อ
นายพลเราออกไปนอกโลกอ่ะ
ไม่พ้นไม่พ้นไม่พ้น อ่า
ก็โดนแทนเราหน่อย
โดน จระเข้ ฟาดหาง <laughs> อุ้ย
ไปไหนอะ
โอ้โห
เร็ว
โอ้ย ไม่เคาน์เตอร์พี่ปอนถ้าเคาน์เตอร์ง่ายตอนนั้น ช้ากว่ามันเร็วกว่ามันเร็วกว่า
อ้าว
เอ้ยพี่ปอนอย่าอย่าเล่น กระโดดกับสเปซโพลิสมันโกง
โอ้ยไม่เล่นแล้ว
<laughs> เวลาโดดเวลาวิ่งเองกับพี่ปอนแม่งลอยมาทั้งตัวลอยมากับตีนแล้วโอ้โหแม่งโคตรโกงเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ยพี่ปอนเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> ตายเลย
อ่อนให้เฉยๆเขาอ่อนให้เฉยๆโอ้พี่ปอนเล่นอย่างอื่นเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ปืนวาร์ปโอ้
อะไรอะ ตาย
จระเข้ตายเลยเนี่ย
จระเข้กินฮอนซอฟตาย
จระเข้ร้องไห้เนี่ย จะ
จระเข้กินฮอนชูเตอร์
ไม่กินเดี๋ยวติดคอ
ตายเลย
อ่ะผมไปกินพี่ปอนดีกว่า
ส่งฮอนซอฟไปแล้ว
ไม่เอา กัด แอ๊ก โอ้โห กะเก่งดีนะพี่ปอน โอ้เรากำลังใช้ท่าเลย เคาน์เตอร์สิ
ก็
เข้าไปโดนเขาทำไมล่ะนะ อู้ อู้ อะไรอะพี่บอลอะไร เอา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 
อะไรวะเนี่ยอ้าวหยิบมาทำไมเอาคืนไปไม่เอา
ดาบเลเซอร์อยู่โน้นน่ะ อุ้ยเกือบโดนแล้วแล้วโดนได้ร่วงเลยเนี่ย นั่นแหละเขาเล่นของโหดอะ ลูกนี้น่าซื้อบิ๊กเกอร์โกมาเล่นนะเนี่ย แม่งอันใหญ่ วุบ หยุดเล่า แต่ร่วงไปเลย ปั๊มอีก
<laughs>
<laughs> เอา
เออเรียบร้อย โอ้เย่
วิปอนโก
โอ้ยอีกตาหนึ่งจบแล้วไปละ
ไปไหนฮะ
ไปทำธุระส่วนตัวนิดหน่อย
อ๋อ มา ตาสุดท้ายก็ขอเล่นมาสองหนึ่งหนึ่งเลยพี่ปอนห้ามเล่นปืนบาร์ฟมา
โอเค
มาเล่นนี่กันดีกว่าพี่ปอนเล่นโลตัสเปียก็ได้นะไม่ว่า อ่ะมาเจอทอนฟ้าซะหน่อย ตาสุดท้ายเลยเราจะคอมโบโหดๆให้ดูนะ พี่ปอนเล่นร้าย มา
มาลองดู
ฮัลโหล เอ้า เอ้าผิดด้านมาโถยก็ลืมตลอดเลย บายบาย ไม่ไปเว้ย อ้าวไปแฮะ เป็นไงล่ะพี่บอลกันนะผมก็ช้าได้จนกว่าพี่บอลจะกันเสร็จนั่นแหละ
ตายเลยล่วง
โอ้ยเมื่อกี้ความจริงถ้าไม่ล่วงแล้ว combo ต่อนี่ไงโถเอ้ยอยาก combo ต่ออ่ะ ลืมไปว่าครึ่งสนาม ทางการทนฟ้าเพิงอ่ะเอ้าอยู่ไหนวะเนี่ย
โดดข้ามแล้ว
ยุบ
อะไรอ่ะ
ตุ้ม ชิงลุกขึ้นมาหน่อยครับโอ้ยเจ็บ แอก
บุง
เอ้ยโอ้โห
บุง
เอ้าทำไมโอ้อะไรอะไรมันจะโกงได้ขนาดนี้วะเนี่ย
บุง
ลงมาดิลงมาดิลงมา เตะมาเลยโอ้ย
แอก
โกงอ่ะ อุ้ยเฉียดหน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ แอกกันไม่ติด ปุ่มมันล็อก
เอ๊ะ
มาตาสุดท้ายคนน่ารักมันต้องเป็นฝ่ายชนะอยู่แล้วพี่บอลคอยดู
เฮ้ย เราต้องชนะดิ
เฮ้ยให้ผมชนะดิผมเป็นผู้หญิง
ใช่ ยมทูตไม่มีวันตาย
โอ้โหโอ้โห ยมทูตเหรอ เอายมทูตก่อนแป๊บหนึ่ง นั่นโดนเลย นั่นไงไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่ช้าแล้ว เอ้าโดนไปอีก
อะไรของคุณครับคุณ
โอ้ย เจ็บนะเนี่ย เออ อย่าเพิ่มนะ
หายไป
โอ้ยแพ้เลย
อีกตามไหม แค่ตัว
มา แก้มือ
เออ
เฮ้ยโลตัสสเปียร์ได้ไม่ต้องเจอนี่โลตัสสเปียร์ของแก้ทางมีอยู่ นี่นี่นี่ของแก้ทางโลตัสสเปียร์นี่ครับ นี่
อะไร อะไร อะไรของแค่ทางรถสเปียร์
นี่ไงล่ะ
อ้าว
นี่ไงล่ะ
เล่นมั่งสิจ๊ะ
โอ้ โหบวกมาด้วยอ่ะ
<laughs> เราไม่บวกการ์ดอะไรอ่ะ
โอ้ย jungle ชัวร์ แสงสีฟ้าเงี้ยโอ้ใช่เลย
เฮ้ย
แจ๊ะ แจ๊ะ โอ้ยกดไม่เป็นก็บอกว่าไม่โพส